เส้นทางสายดนตรี ค้อนขลุ่ย หากพูดถึงเสียงดนตรีในเกม Monster Hunter ก็คงหนีไม่พ้นเสียงเพลงประกอบฉากและ Sound Effect ต่างๆ ที่ทำออกมาได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงหนึ่งในอาวุธของเกมนี้ด้วยที่ใช้เสียงเพลงบรรเลงความไพเราะที่ไม่ซ้ำแบบกัน ไม่ว่าจะนุ่มนวลชวนหลงไหลหรือความบรรลัยแบบ hardcore การโจมตีที่มีเอกลักษณ์ร่ายรำระบำตามเสียงเพลง ความครื้นเครงของหมู่คณะและการเสียสละเพื่อส่วนรวม อาวุธสายดนตรีค้อนขลุ่ยตะลุยแดนมังกร สวัสดีครับผมอีกเช่นเคยกับลุงมอสนอนแมวรอบนี้มาสาธยายอธิบายแนวทางการเล่นอาวุธค้อนขลุ่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนจบส่วนเสริมภาค Sunbreak กันเลย เริ่มต้นกับการปรับเปลี่ยนอาวุธค้อนขลุ่ยในหีบเก็บของของเรา ซึ่งตัวเกมได้ทำการยัดอาวุธทั้ง 14 ชนิดในแบบเริ่มต้นมาให้ใช้กันอยู่แล้ว ใครไม่มีการันตีได้เลยว่าท่านอาจจะเซ่อซ่าขายอาวุธนั้นทิ้งไปแล้ว จากนั้นสำรวจพูดคุยกับเรา NPC ให้หมดเพื่อปลด quest ทีนี้ตัวเกมจะนำพาเราเข้าสู่การออกล่า เริ่มต้นมาก็อาจจะได้แค่เก็บของและโจมตี monster ตัวเล็กๆ ออกแนวน่าเบื่อนิดๆแต่อย่าไปคิดอะไรเยอะ มีชุดเกราะที่ดีที่ตัวเกมแจกให้สำหรับมือใหม่ พร้อมกับอาวุธสาย defender เอาละมาทำความเข้าใจการใช้อาวุธค้อนขลุ่ยหรือขลุ่ยค้อนกันก่อนจะดีกว่าขลุ่ยค้อนอาวุธที่มีการโจมตีแบบกระแทก stun monster ได้ง่ายแถมยังสามารถปลดปล่อยเสียงออกมาเป็น buff พลังงานต่างๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะการกันสถานะเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีหรือแม้แต่การปกป้องการโจมตีต่างๆของเหล่า monster ก็สามารถทำได้แล้วทำไมต้องเรียกขลุ่ยค้อนแน่นอนละภาคเก่าๆการจะออก buff ท่าทางจะมีการเป่าก่อนเสมอการโจมตีเป็นแบบกระแทกอาวุธมีชิ้นใหญ่คร่าวๆราวกับค้อนจึงขอเรียกเป็นขลุ่ยค้อนหรือค้อนขลุ่ยกันแล้วกัน การเล่นตัวโน้ตก็ค่อนข้างจะยากแต่พอมาภาคนี้การอัปเกรดใหม่ทำให้การเล่นเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นเพียงแค่ทำการเหวี่ยงตัวค้อนเพื่อเล่นตัวโน้ตก็สามารถใช้ buff ได้เลย ถือซะว่าเป็นอาวุธที่อัปเกรดให้ทันยุคทันสมัยก็ว่าได้ มาดูการกดปุ่มพื้นฐานและ skill การใช้งานกันต่อเลย เราจะมีตัวโน้ตทั้งหมด 3 สีด้วยกันหากดูจากรูปจะมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์นั่นก็คือการกดเล่นการเป่าด้วยตัวเราเอง ซึ่งช่วงแรกจะไม่มีผลของการเป่าตัวโน้ต ซึ่งผลหลักๆของการกดท่านี้ด้วยการกดปุ่ม R2 จะทำให้การเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นในขณะที่เรากำลังถืออาวุธ ส่วนตัวโน้ตจะแทนสีได้ดังนี้ สีน้ำเงินปุ่มสามเหลี่ยม สีแดงปุ่ม O สีเขียวปุ่มสามเหลี่ยมบวกด้วยปุ่ม O การเล่นโน้ตในช่วงแรกจำเป็นจะต้องกดตัวโน้ตซ้ำกัน 2 ครั้ง ดูว่าตัวโน้ตสีเดียวกันติดกัน 2 ตัวหรือไม่ หากติดกันก็ถือว่าสำเร็จได้ buff ทันทีไม่จำเป็นต้องกดเป่า ส่วน buff ต่างๆที่เกิดจะเป็นอะไรก็ให้ดูคำอธิบาย buff อย่างเช่นของลุง สามเหลี่ยม2ครั้งสีน้ำเงินเพิ่มเลือดเล็กน้อย ปุ่ม O 2ครั้งสีแดงกัน stun ได้ 100% ปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O 2ครั้งติดกันสีเขียว ลดความเสียหายจากท่าต่างๆของ monster เราก็เล่นควบคู่กดปุ่มวน loop ไป ช่วงแรกๆอาจจะพะวงเรื่องการกดปุ่มอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรสักพักเดี๋ยวก็ชิน มีจังหวะว่างก็กดปุ่ม R2 เป็นระยะระยะเพื่อให้ตัวเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น buff ทุกอย่างมีระยะเวลาของมันไม่เท่ากันตามแต่คุณสมบัติของ buff นั้นๆ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปยังไงเราก็ออก skill ใหม่ได้ก่อน buff หมดอยู่แล้ว กดปุ่มกันรัวๆ อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านข้างแถวตัวโน้ตจะเป็นโบนัสการสะสมพลังงาน 3 สีที่ได้มาจากการเล่นโน้ตเพลง โดยเมื่อไรที่เราเล่นโน้ตเพลงครบทั้ง 3 สีไม่จำเป็นต้องเรียงชิดติดกัน มันก็จะโผล่มาให้ใช้และบอกเลยว่ามันคือ skill ทำ damage ที่ดีมากๆ กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม R2 ใช้งานได้ จากนั้นสัญลักษณ์ buff จะหายไป แล้วเราก็จะสะสมใหม่กันตามลำดับ ส่วน buff ตามเสียงเพลงก็ยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ถือซะว่าเล่น buff 3 buff ในเวลาเดียวกันอันที่จะเรียกได้ว่า triple buff up กันรัวๆ สัญลักษณ์ต่อมารูปขลุ่ยค้อนด้านซ้ายบนมีแถบหลอดเป็นวงกลม เป็นหลอดเก็บพลังงานการสะสมการสั่นสะเทือนของการกระแทกด้วยรูปแบบการโจมตีต่างๆของค้อน เมื่อสะสมจนเต็มหลอดเราก็จะสามารถใช้ skill พิเศษได้ โดยการวางค้อนในแนวดิ่งแล้วหมุนหัวค้อนทำ damage หลายฮิตพร้อมกับเพิ่ม buff พลังโจมตีอย่างมหาศาลชั่วขณะ กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม R2 กดเล่นท่าโน้ต3สี จากนั้นกดปุ่ม R2 อีกที และก็ยังสามารถต่อด้วย combo อื่นได้หลากหลายอีกด้วย เอาละก่อนจะไปออกท่าทางเรามาแวะดู skill ทั้ง 5 ที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกเริ่มกันก่อนเลย 1. Overhead Smash การฟาดจากบนลงล่างด้วยพละกำลังที่รุนแรง เน้นการลดพละกำลัง stamina ของ monster กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O โน้ตสีเขียว 2. Melody Mode Performance การเล่น buff สีอะไรก็ได้ 2 สีติดกัน buff จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ เล่นง่ายมากๆ ไม่ต้องพะวงเรื่องการเป่าเล่น buff 3. Crush Attack Combo การโจมตีรัวๆอยู่กับที่เมื่อเล่นตัวโน้ตสีแดงกดด้วยปุ่ม O ไม่มีอะไรมากมาย 4. Earth Shaker การใช้เวบัก2ตัวอัดพลังงานเข้าไปตรงหัวค้อนแล้วกระแทกใส่เป้าหมาย damage รุนแรงมาก แต่ก็ต้องแลกมากับการออกท่าทางแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะช้า กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O 5. Slide Beast เป็นจังหวะการสไลด์พุ่งตัวไปข้างหน้าด้วยเจ้าไวบักหนึ่งตัวทำให้ค้อนขลุ่ยอย่างเราพลิ้วไหวขึ้นแถมการออก skill ก็มีสถานะ super armor ที่จะไม่สะดุดหรือเซกระเด็นอีกด้วย แต่ทว่ายังคงได้รับ damage อยู่ในปริมาณหนึ่ง กดปุ่ม R2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม เอาละเมื่อทั้ง 5 skill พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูการกดท่า combo พื้นฐานกันบ้าง 1. โน้ตสีฟ้า กดปุ่มอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่มสามเหลี่ยมตามจังหวะติดต่อกัน 3 ครั้ง ทุบลง เสยขึ้น และก็กระแทกรัวๆ3ฮิต 2. โน้ตสีแดง กดปุ่มอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่ม O ตามจังหวะติดต่อกัน 3 ครั้ง ทุบลง เสยขึ้น แล้วก็ทุบลง 3. โน้ตสีเขียวกดปุ่มอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O ตามจังหวะติดต่อกัน 3 ครั้ง ฟาดทุบอย่างรุนแรง หมุนตัวเหวี่ยงค้อนขลุ่ย วนมาฟาดทุบอย่างรุนแรง การออกท่าทางจะขึ้นอยู่กับการกดปุ่มอนาล็อกทิศทางด้วย แต่ก็จะไม่แตกต่างมากนักต้องลองฝึกกันยาวๆ 4. การกดปุ่มผสมผสานกันก็สามารถทำได้ เน้นเก็บ buff 3 สีเราแค่กดตัวโน้ตตามลำดับปุ่มอะไรก่อนหลังก็ได้ การออกท่าทางจะเปลี่ยนไปตามการกดปุ่มค่อยๆ ฝึกกันไปครับ 5. การเล่นโน้ต3สีจากข้างต้นกดปุ่ม R2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม หมุนตัวควงค้อนขลุ่ยกันหลายฮิตและหากเกจขลุ่ยเต็มหลอด วงกลมก็กดปุ่ม R2 หมุนหัวค้อนเพิ่ม buff ต่อได้ทันที 6. เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กดปุ่ม R2 เพรียวๆเอาละครับพื้นฐานการเล่นในช่วงแรกก็จะประมาณนี้ทีนี้เราก็ตะลุย quest หมู่บ้านกันต่อยาวๆได้เลยตะลุยไปให้ถึง quest หมู่บ้าน3ดาวแล้วจัดการกับเจ้านกไฟเราก็จะปลดล็อก skill แรกมาได้ใช้กับ skill Melody Mode Echo คือโหมดที่เราสามารถบรรเลงเพลงอันไพเราะได้เองโดยที่ตอนนี้โน้ตตัวเดียวเราก็สามารถ buff เป่าได้ทันทีเล่นโน้ตแล้วตามด้วยกดปุ่ม R2 แต่ถ้าว่าหากเราเล่นตัวโน้ตยังไม่ครบ3สีแล้วเราเป่าขลุ่ยเล่นโน้ตโน้ตที่มีทั้งหมดจะหายไปในทันทีเราก็จะต้องเริ่มเก็บ buff สีโน้ตกันใหม่อีกทั้งเราจะได้ท่า skill ใหม่มาใช้สวิงค้อนหวดแบบ uppercut ซัดเบ้าหน้าเพิ่มความสะใจอีกทั้งยังมีการระเบิดคลื่นพลังเสียงทำความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกด้วย เพชร skill ที่ใช้ช่วยได้มากในช่วงนี้นั่นก็คือ Horns Maestro ที่ช่วยเพิ่มความเร็วการเป่าขลุ่ยและเพิ่ม damage ของพลังคลื่นเสียงหาติดมาใช้กันซะหรือจะหาจาก skill ชุดเกราะก็ได้อีกเม็ดที่สำคัญสำหรับสายปาร์ตี้นั่นก็คือ Shock Absorber ที่ตัวเราจะไม่ชะงักเมื่อเจอเพื่อนตีแล้วเพื่อนก็ไม่ชะงักเมื่อเราตีเพื่อนเพื่อนก็ไม่ชะงักโอ้ยงงและเริ่มงงและคลุกวงในกันไปเลย การเล่นในช่วงนี้เน้นการกด buff ให้ครบ3สีแล้วเน้นใช้ skill ปั่นหัวค้อนหรือจะเป็น skill Slice Beast เข้าโจมตีหรือพุ่งหลบหนีก่อนก็ได้ จากนั้นก็ตะลุยบุกฝ่าฟันตะบันหน้า monster กันต่อหาชิ้นส่วนมาสะสมแล้วสร้างอาวุธหรืออัปเกรดขั้นไหนก็ได้สัก 8 ชิ้นไม่ซ้ำกัน skill ใหม่ก็จะปลดล็อกตรงใน hub กับพ่อหนุ่มเจ้ายูซุชิ skill นี้ก็คือ skill Breath of Resonance ลูกปัดแห่งเสียงสะท้อนการวางรังไหมลูกปัดโดยที่ต้องใช้ V-Bucks ถึง 2 ตัววางตรงจุดไหนก็ได้และเมื่อเราทำการเล่นโน้ตจะมีคลื่นเสียงพลังงานกระแทกออกมาทำ damage รอบทิศทางรัศมีไม่กว้างมากนักถือว่าเป็น skill เสริมการเล่นแบบเน้นใช้คลื่นเสียงกระแทกก็แล้วกันการหวังผลก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักเนื่องด้วย monster ที่มันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาจากนั้นก็ลุยกันต่อกับ quest ใน hub quest ออนไลน์ที่จะบอกก่อนเลยว่าความโหดร้ายความท้าทายทวีคูณเพิ่มขึ้นพอสมควร monster ที่อึดขึ้นโจมตีแรงขึ้นและมีลีลาท่าทางรวดเร็วขึ้นด้วยลุยกันไปให้สุดแล้วไปหยุดตรง hub 4ดาวตอนนี้เราก็คงจะได้ชุดเกราะใหม่มาใช้กันแล้วบ้างพอสมควรส่วนตัวลุงแนะนำเป็นชุดของเจ้าคุณลุยาคูที่มี skill ชุดเกราะค่อนข้างจะครบครันกับสายค้อนขลุ่ยอย่างเราเมื่อผ่าน quest hub 4ดาวกับ quest Hunting You Hunting Horn มาได้เราก็จะได้ skill ใหม่อย่าง Melody Slap เป็นการออก skill ที่เหวี่ยงค้อนระดับต่ำทำ damage 4 hit เน้นการโจมตีแบบ stun ได้ดีมากๆทำให้การเล่นตัวโน้ตสีเขียวต่อเนื่องทำ damage ได้ไหลลื่นขึ้น ใครชอบก็ลองจัดไปใช้กันได้เลยครับ จากนั้นก็ตะลุยให้ถึง HR 100 กันไปเลย ตัวเกมในภาคไรก็จะสิ้นสุดลง เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องทรงเครื่องเสียงกลับบ้านกันได้เลย แน่นอนละงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาถึงแม้ว่ามันจะดูเร็วกันไปสักหน่อย ส่วนท่านไหนที่อยากจะบรรเลงเพลงกันต่อก็อย่ารอช้าจัดส่วนเสริม DLC มาต่อกันเลยกับภาค Sunbreak บอกเลยรอบนี้ขลุ่ยค้อนของเราจะทรงพลังมากยิ่งขึ้นมี buff ตัวโน้ตใหม่ๆเข้ามาให้ใช้กัน ชนิดที่แบบว่าใครที่ร่วมปาร์ตี้กับเราแล้วต้องร้องว้าวกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่เพิ่มระดับความคมของอาวุธหนึ่งขั้น บทเพลง stamina ไม่ลด บทเพลงกันสถานะขั้นสุดยอดบอกเลยว่า ถ้าเล่นแบบออนไลน์ใครๆก็รักใครๆก็หลง แต่ก็ไม่ใช่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าบ้าบอให้ monster ตบหัวเอาซะละมีเขินนะจะบอกให้ <laughs> จากนั้นมันกันต่อกับภาค Sunbreak ที่มี monster มากมาย มีเหล่า NPC ให้ปลดล็อกสามารถนำไปเล่นร่วมปาร์ตี้ได้ ทีนี้ละเล่นคนเดียวก็มีตี้ประจำได้ เลือกได้ว่าจะเอาใครแนวไหนไปอาวุธแบบไหนไปได้ตามใจชอบเลย และอีกอย่าง เราจะมีอุปกรณ์น้องหมาที่ปลดล็อกเข้ามาอย่างปืนติดหลังบอกเลย ยิงมันกระจุยกระจาย รอบนี้พวกเราโหดอยู่ในโหมดเรียกร้อง buff ค้อนขลุ่ยและมีการปลดล็อก switch skill แบบใหม่ที่ทำให้เราสามารถสลับสับเปลี่ยน switch skill ระหว่างการเล่นได้ถึง 2 หน้าคัมภีร์ อาวุธชุดเกราะก็ไม่แพ้กันสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกหลายขั้นบอกเลย เกมจริงมันอยู่ตรงส่วนเสริม DLC นี่แหละที่ผ่านมามันก็แค่โหมดฝึกซ้อมเท่านั้นเอง เมื่อเราขึ้นภาค Sunbreak มาแล้วเล่นตาม quest ไปสักพัก skill ใหม่ก็จะปลดล็อกเข้ามาอย่าง Swing Combo การโจมตีที่สามารถเหวี่ยงตัวหลบไปในยังทิศทางต่างๆ ได้ในขณะโจมตี ซึ่งจำเป็นที่จะต้องกด skill combo กันอย่างต่อเนื่อง skill ถึงจะทำงาน เอาเข้าจริงๆ เวลาลุงมอสเล่นแทบจะไม่ได้ใช้เลย มันไม่ทันใจกลิ้งตัวหลบยังง่ายกว่าอีก ส่วนตัวลุงแล้วแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ให้ skill ใหม่มาทั้งทีขอดีกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ส่วนลุงมอสขอใช้ skill เดิมก็แล้วกัน จากนั้นก็ลุยกันต่อไปให้ถึง MR4 จะมี 2 skill สุดท้ายปลดล็อกเข้ามา อันแรกจะเป็น Sonic Boom วางรังไหมระเบิดใช้ V-Buck 2ตัวบอกเลยระเบิดทีหน้าสั่น แต่ทว่าต้องใช้ V-Buck ถึง 2 ตัวด้วยกัน แถมการออก skill ก็เชื่องช้าลีลาเยอะ แถมตอนออก skill ก็ไม่ได้ทำ damage เพิ่มเติมอะไรอีกด้วย อีกทั้งเราจะต้องเล่นตัวโน้ตสะสมพลังงานกันก่อนนะจ๊ะมันถึงจะระเบิด ระเบิดทีมี monster หนีไปแล้วแห้วกันไปอีก เอาเป็นว่าเป็น skill ทำ damage ได้ดี แต่การใช้งานยุ่งยากไปสักหน่อย การเล่นก็จะประมาณนี้ เก็บ buff โน้ตให้ครบ 3 สีจากนั้นออก skill Sonic Boom ตามด้วยการกดปุ่ม R2 บวกสามเหลี่ยม หมุนหัวค้อนระเบิดพลังชุดเดียวเท่านั้นรังไหมก็จะระเบิดทันที กะจังหวะดีๆก็พอได้อยู่ สกิลที่2 Silkbind Shockwave การบีบอัดพลังงานขั้นสูงทำให้การปลดปล่อยคลื่นเสียงมีความสามารถเพิ่มขึ้น การโจมตีทุกครั้งจะมีการระเบิดพลังงานคลื่นเสียงอีกหนึ่งขั้นทุกครั้ง จึงทำให้ขลุ่ยค้อนของเราทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง แน่นอนละไม่ต้องแปลกใจ monster ช่วงท้ายๆเกมแต่ละตัวอย่างโหดแถมมีพลังชีวิตโคตรเยอะทำให้เพิ่ม damage ให้กันเลย ตี3วันมันจะตายกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าสกิลสุดท้ายเน้นการโจมตีเพิ่มจำนวนฮิตขั้นสุดกันแล้วกัน อีกทั้งยังมีเพชรสกิลเพิ่มเข้ามาอย่าง Inspiration ที่มีผลกับการเล่นตัวโน้ตช่วย buff พลังโจมตีของเราได้อีก 10 หน่วย เมื่อใช้ไอเทมหรือกดใช้ทำนองเพลงมีติดไว้ใช้กันยาวๆ ที่เหลือก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะมีการฝึกฝนการใช้งาน การทำความเข้าใจในอาวุธ monster ที่จะออกล่ามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวลุงมอสจะขอสรุปแนวทางการเล่นไว้ให้ดังนี้ การจัดเซตการออกล่าเราต้องคำนึงก่อนว่าจะออกล่าแบบคนเดียว หรือออกล่ากับกลุ่มเพื่อนแบบปาร์ตี้ที่รู้จักกัน พูดคุยกันได้ หรือแบบการสุ่มห้องปาร์ตี้ไปเรื่อยๆ เราสร้างห้องเองหรือเราเข้าไปแจมกับคนอื่น อย่างแรกการตะลุยคนเดียวไปแบบโซโล่ก็พก NPC และน้องหมาน้องแมวไป ชุดเกราะและสกิลเน้นไปทางการทำ damage เป็นหลักได้เลย อาวุธขลุ่ยค้อนเลือกได้ลงตัวอยู่แล้ว แค่ดู monster ที่จะออกล่าอย่างเช่น พวกที่มีพิษก็พกขลุ่ยกันพิษไป พวกที่มีเสียงคำรามเก่งๆก็พกขลุ่ยที่กันเสียงไป อาวุธอาจจะต้องสร้างหลากหลายอันสักหน่อยแต่รับประกันได้ว่าการตะลุย quest มีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมแน่นอน อย่างที่ 2 เล่นกันเป็นทีมกับเพื่อนๆ รับกันได้ว่ามันสุดๆ ออกล่า monster ได้ง่ายขึ้นมากๆ เราคนเดียวสามารถช่วยเพื่อนสาย damage ได้แทบจะครบครัน ไม่ว่าจะเด้งเลือดกันสถานะเพิ่มคมอาวุธ หรือปกป้อง damage จากภัยธรรมชาติต่างๆ เพียงการพูดคุยตกลงกันในการออกล่า monster ตัวนั้นๆเรียกได้ว่าทำงานกันเป็นทีม มันคือที่สุดของสายขลุ่ยค้อนแล้วล่ะ อย่างที่ 3 เปิดห้องรับสมาชิกแล้วเราเป็นคนเลือก quest ล่าเอง แน่นอนเราสามารถกำหนด monster ที่จะออกล่าได้ แต่เราไม่รู้เลยว่าเพื่อนที่มาแจมจะมีระดับไหนใส่อาวุธอะไร จึงยากจะทำให้ buff ต่างๆของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็ให้เน้นการฮิวเลือด และการกันสถานะต่างๆจาก monster ที่จะออกล่าเอากันแล้วกัน อย่างที่ 4 เข้าไปแจมกับคนอื่นรอบนี้แม้แต่ monster ก็กำหนดได้ยากเราก็คงเน้น buff ค้อนขลุ่ยแบบเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มป้องกัน เพิ่มค่า critical ไป ฮิวเลือดร่วมด้วยก็ได้ มันยากที่จะให้ได้ดังใจเรา แน่นอนละเราคือสาย support หากอยากเล่นเป็นปาร์ตี้ ดูแลเพื่อนในทีมให้ดีที่สุด เขาจะตายไม่ได้นั่นคือหน้าที่ของเรา hunter สายดนตรีดีกรีแพทย์สนามไม่ต้องถามเป่า buff เสียงกันรัวๆ การจัดสกิลก็แยกออกเป็น 2 แบบเล่นคนเดียวโซโล่นึกถึงตัวเองก่อน เล่นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนให้นึกถึงเพื่อนก่อนเท่านั้นจริงๆ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเส้นทางอาวุธขลุ่ยค้อนกันแล้ว ตัวเกมก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย ซึ่งลุงมอสก็ได้พูดไปบ้างแล้วในหลากหลายเส้นทางอาวุธรอบนี้เขาไม่พูดซ้ำละกัน การเล่นค้อนขลุ่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกสนานกับการได้ยินเสียงดนตรีต่างๆของขลุ่ยแต่ละอันที่ไม่ซ้ำแบบกัน มี buff ต่างๆมากมายให้เลือกเล่นกันอย่างสนุกสนานเป็นอาวุธที่ทำให้เราอยากมีเพื่อนอยากเล่นออนไลน์กระหายในการออกล่าแบบปาร์ตี้นี่แหละจุดเด่นของมัน เอาละครับสุดท้ายนี้ลุงมดขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมารับชมรับฟังคลิปนี้ หวังว่าคงได้ประโยชน์และแนวทางการเล่นกันไปบ้าง ขอให้ทุกท่านสนุกกับการออกล่าแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจให้ลุงมอสด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสัญญาว่ามันระเบิดแน่นอน สวัสดีครับ